ต่อสายไปที่ประภาสคงเอียดอธิบดีกรมธนารักษ์
แล้วจะทำยังไงต่อกับเรื่องนี้นะคะ หลังจากวันที่ สาม พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ เบรกเกมในการลงนามในสัญญาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะท่านอธิบดีคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ค่ะ
ครับผมก็จะว่าคุณประภาสคงได้เห็น แชทในกลุ่มผู้บริหารของ
ไลน์
East Water ที่หลุดออกมาแล้วนะครับอ่านแล้วรู้สึกอย่างไรอารมณ์ไหนครับหลังจากที่ได้อ่านไลน์ที่เขาสั่งการกันดังนั้นน่ะนะครับ
ค่ะ ค่อนข้างชัดเจนอยู่ อืม
ครับก็ เห็นนะครับแต่ว่า ก็ต้องพิสูจน์ต่อไปว่าเป็นของจริงหรือเปล่า
อ๋อต้องพิสูจน์
ครับ ของจริงหรือเปล่าอืม
ถ้า ครับถ้าเป็นของจริงเป็นอย่างนั้นจริงๆก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปอะครับ
แล้วจะพิสูจน์ยังไงอะคะ มันพิสูจน์ได้ไหม มันก็ค่อนข้างยากหรือเปล่าคะในการตรวจสอบรายแบบนี้ค่ะ
ก็ต้องให้พนักงานสอบสวนหรือตำรวจนะครับที่เกี่ยวข้องครับเป็นผู้ดำเนินการครับ
อืม
ที่บอกว่าถ้าเป็นของจริงถ้าเขาสั่งการผ่านหลายกลุ่มกันดังนั้นจริงๆจะดำเนินการตามกฎหมายขยายความสักนิดสิครับว่าดำเนินการตามกฎหมายนี่หมายถึงอะไรอย่างไรครับขนาดไหนครับ
ค่ะ
ครับก็ต้องมาดูว่าเข้าลักษณะเป็นการขัดขวางเจ้าพนักงานในการปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่านั่นคือเรื่องอาญานะครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
ครับ ซึ่งซึ่งตรงนี้ก็ต้องดูว่าการกระทำดังกล่าวมีเจตนาหรือไม่
ครับ
นะครับ ซึ่งซึ่งอันนี้ต้องดูพฤติกรรมอย่างอื่นประกอบด้วยครับ
ครับ
นอกจากเอ่อเรื่องของการมีข้อความในไลน์แล้วก็ต้องดูพฤติกรรมอย่างอื่นประกอบซึ่งก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนนะครับ
ครับครับ
ครับ
ทีนี้ทีนี้จะ kick off อย่างไรอย่างเช่นส่งตัวแทนไปแจ้งความหรืออะไรอย่างไรครับ
คือต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าการที่จะดำเนินการนั้นต้องมีข้อเท็จจริงที่เป็นทางการมาที่ผม
ครับ
หรือว่าผู้บริหารที่เกี่ยวข้องนะครับอาจจะ
ครับ
ค่ะ
เป็นท่านประธานคณะกรรมการที่ราชพัสดุก็ได้คือท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับ
ครับ ครับ
และหลังจากนั้นท่านก็ต้องสั่งการให้ดำเนินการตามหน้าที่นะครับนั่นคือกระบวนการตามกฎหมายนะครับ
ครับ ครับ
ครับ
อืมคุณประภาสฮะ คือดูหนังสือตอบจากเอ่อ ซี อี โอ ของ East Water แล้วก็ดูข้อความในแชทไลน์ที่มันหลุดออกมานะฮะ มีความรู้สึกว่า เขาเขากล้ามากนะคุณประภาสรู้สึกว่าเขากล้ามากไหม และอะไรคือเบื้องหลังที่ทำให้เขากล้าได้ถึงขนาดนี้
อันนี้ผมเรียนว่าไม่ทราบจริงๆครับผมก็เห็นข้อความในไลน์แต่เพียงแต่ว่า ทางเราก็ดำเนินการตามหน้าที่ครับคือขอความอนุเคราะห์ไปเพื่อ
โอเค ครับ
ตรวจสอบเพื่อประโยชน์ในการส่งมอบทรัพย์สินก็เท่านั้นเองครับไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นนะครับ
ครับ ครับ โอเคครับครับทีนี้เอาละลายจะของจริงของปลอมเราพักไปก่อนก็ได้คราวนี้มาดูของจริงๆหนังสือตอบกลับจาก East Water ยี่สิบเมษายน
ค่ะ
เขาบอกว่าหนึ่งรอให้โควิดคลี่คลายก่อนสองรอให้เขาพร้อมก่อนสามถ้าโควิดคลี่คลาย
ครับ
เขาจะแจ้งเอง
และถ้าเขาพร้อม สามารถเปิดประตูให้คนของกรมธนารักษ์เข้าไปตรวจสอบเมื่อไหร่เขาจะแจ้งให้เราทราบอีกทีตอบมาอย่างนี้รับได้ไหมจะ action ต่ออย่างไรครับ
ครับคือขณะนั้นขณะที่ตอบมามาตรการโควิดก็ยังค่อนข้างเข้มงวดอยู่นะครับ
ครับ
ก็ ก็ยังยอมรับได้ระดับหนึ่งครับแต่วันนั้นเจ้าหน้าที่ของทางกรมธนารักษ์ก็ไปนะครับแต่ไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้ก็ดูในบริเวณรอบนอกเท่านั้นเองครับ
อ๋อ อ๋อไปแต่เขาไม่ให้เข้าอ่า
อ๋อ เข้าไม่ได้ เขาไม่ให้เข้า
อ่า
อืม
ก็ไปแต่ไม่ให้เข้านะฮะอืม
ครับ ครับ ใช่ครับ
อืม
ใช่ครับ
แต่ไม่ให้เข้านะฮะแล้วทีนี้จะทำไงฮะกระทั่งถึงเช้าวันนี้ก็ยังไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้ใช่ไหมฮะ
อ๋อขณะนี้ขณะนี้ยังครับหลังจากวันนั้นแล้วก็ยังไม่ไม่มีการเข้าพื้นที่ครับ
โอเค
แต่ยังไงก็ตามครับณขณะนี้เนี่ยยังไม่มีการลงนามในสัญญา ผมก็ได้เตรียมการไว้ว่าเมื่อลงนามในสัญญาแล้วนะครับ
ห้า
ผู้สัญญารายใหม่ก็ถือว่าเป็นผู้มีส่วนได้เสีย
ห้า
ผมจะให้ทางกรมธนารักษ์และก็ทางบริษัทอีทวอเตอร์รวมทั้งผู้สัญญารายใหม่เนี่ยลงพื้นที่พร้อมกันครับเพื่อทำการตรวจสอบทรัพย์สินและดูว่าทรัพย์สินรายการไหนที่จะต้องมีการดำเนินการเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสี่ยงกับผู้บริโภคครับ
ห้า ครับ ครับ
ท่อส่วนไหนอะไรต่างๆพวกนี้ฮะ
ครับ
ผู้ที่จะเข้ามาดำเนินการรายใหม่จะต้องเข้าไปเตรียมการครับเพราะฉะนั้น
โอเค
ผมเรียนได้เลยนะครับว่าจะไม่ทำให้เกิดความเสี่ยงแก่ผู้ใช้น้ำ
โอเค
พร้อมเมื่อไหร่ส่งมอบเมื่อนั้นครับ
โอเค ได้ได้ได้แต่คราวนี้กลับเรียนนิดนึงกันนะฮะไอ้ท่อหลักๆมันมีอยู่สามท่อ ท่อที่ให้เขาทำโดยไม่มีสัญญาเช่าบริหารประกอบด้วยหนองปลาไหลหนองคล้อหนองคล้อแหลมฉบังสองท่อนี้เราจะเรียกคืนจาก East Water แล้วก็ส่งต่อให้กับวงสยาม ในเดือนไหน ที่เรากำหนดไว้นะฮะ
ครับอันนี้แหละครับที่ผมเรียนคุณดนัยนะครับว่า สองท่อที่ไม่มีสัญญาเนี่ยนะครับจะต้องส่งมอบก่อนส่วนในท่อท่อหลักเนี่ยมันส่งมอบเมื่อสิ้นสัญญาปีหน้านะครับอันนี้ที่ผมกำลังพูดถึงว่าส่งมอบเนี่ยนะครับเฉพาะสองท่อหลังนี่แหละนะ
ครับ ห้า ครับครับครับ ครับ ครับ
ค่ะที่ไม่มีสัญญาอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ผมได้เรียนแล้วว่าจะต้องไม่ให้เกิดความเสี่ยงแก่ผู้บริโภค
ครับ
โดยการให้คู่สัญญารายใหม่เข้าไปดูด้วยและก็เตรียมการให้พร้อมด้วยครับ
ครับเตรียมการให้พร้อมนะฮะอืม
ครับ ซึ่ง สามารถซึ่งไม่สามารถที่จะระบุได้ณขณะนี้ว่าจะเป็นวันไหนแต่ต้องทำให้เร็วที่สุดนะครับ
โอเค
ครับ
ผมกำลังนึกภาพในทางปฏิบัตินะคุณประภาสถ้าเจ้าเก่าถ้า East Water เขางอแงนะ เจ้าใหม่นี่หืดขึ้นคอนะจะเข้าพื้นที่ก็ยากจะเข้าไปสวมแทนในเรื่องของการบริหารจัดการก็ไม่ง่ายเลย
อืม ค่ะ
ครับ
ค่ะ คุณประภาสคะ อ่ะเดี๋ยว
ครับครับเดี๋ยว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 
อ่ะเดี๋ยวต่อสายใหม่เดี๋ยวต่อสายใหม่นะคะ สายน่าจะหลุดไปนะคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง
จริงๆก็ถือว่า รายใหม่จะเข้ามาก็ไม่ง่ายนะคะ
ไม่ง่าย
เพราะ East Water เองเขาก็ยืนยันชัดเจนว่าไม่ให้เข้าพื้นที่
ไม่ง่าย ไม่ง่าย ไม่ง่ายแต่ผมอยากรู้เบื้องหลังความกล้าหาญชันชัยอย่างมากมายของของของ
อืม
East Water เนี่ยมันคืออะไรและมันก็คือใคร
ค่ะ อืม
ใช่ปะ
อ่ะก็ต้องรอดูกันต่อไปนะคะว่าสุดท้ายถ้ามีการเซ็นสัญญากันจริงแล้วเข้าพื้นที่แล้ววันนั้นจะเกิดอะไรขึ้นอย่างไรเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันอีกช็อตหนึ่งนะคะ
อ่านข้อความในข้อสั่งการที่เขาสั่งการผ่านไลน์กลุ่มผู้บริหาร East Water
อ่ะกลับมาแล้วค่ะท่านอธิบดี
เอาละครับคุณประภาสฮะต่อฮะต่อเลยฮะ
เชิญเลยค่ะ
ครับ
ครับครับคุณประภาสฮะเราค้างกันเรื่องท่อที่สองกับท่อที่สามที่จะต้องส่งมอบก่อนวางจังหวะก้าวไว้อย่างไรครับทวนอีกที
ก็อย่างที่ผมเรียนแล้วนะ ครับคือจะต้องมีการลงนามในสัญญาก่อนครับ
อ๋อ
ครับ
พอลงนามแล้วเนี่ย
ลงนามก่อน
ครับหลังจากลงนามแล้วก็จะให้เจ้าหน้าที่ของกรมธนารักษ์พร้อมด้วยบริษัทคู่สัญญารายใหม่และบริษัทอีทวอเตอร์ซึ่งดำเนินการอยู่เดิมจะต้องเข้าไปตรวจสอบทรัพย์สินพร้อมกัน
ครับ
เพื่อดำเนินการส่งมอบครับซึ่งอันนี้
ครับ ครับ
ก็จะต้องใช้อำนาจหน้าที่ตามกฎหมายแล้วล่ะครับ
โอเค
ค่ะหลังลงนามภายในกี่วันเรามีกรอบไหมเพราะเอกชนก็คงอยากรู้เหมือนกันที่จะสามารถเข้าไปตรวจสอบดูในพื้นที่ได้จริง
ความจริงก็คือหลังจากลงนามก็สามารถดำเนินการได้ทันทีครับ
เข้าได้ทันทีเลยใช่ไหมคะมีผลได้ทันที
ครับแต่ว่าโดยหลักเนี่ย
โอเค
ทางกรมธนารักษ์ก็ต้องแจ้งให้ทางบริษัทอีทวอเตอร์รับทราบก่อนครับ
ค่ะ
ครับ
ว่าขณะนี้มีการลงนามแล้วและขอให้เตรียมการในการที่เจ้าหน้าที่จะลงไปในพื้นที่ครับนั่นคือขั้นตอนตามกฎหมายครับ
ครับ ครับ อืม ครับครับ
อ๋อ
ครับครับเรื่องที่ท่านนายกสั่งการให้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบความโปร่งใสของการประมูล ไอ้เจ้าสัมปทานเจ้าปัญหาไอ้สัมปทานนี้นะฮะจะ action ต่อกันอย่างไรครับใครจะเป็นคนตั้งคณะกรรมการตรวจสอบครับ
ครับ กระทรวงครับวันนี้ผมจะเสนอตั้งคณะกรรมการ เสนอไปยังกระทรวงครับครับ
เสนอไปที่ปลัดหรือว่ารัฐมนตรีว่าการฮะ
กระทรวงการคลัง
คงจะต้องเป็นรัฐมนตรีว่าการนะครับเพื่อความโปร่งใสชัดแจ้งนะครับเนื่องจากว่าท่านรัฐมนตรีช่วยท่านเป็นประธานคณะกรรมการที่ราชพัสดุนะครับ
ค่ะ
โอเค
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงจะต้องเป็นรัฐมนตรีว่าการน่าจะเหมาะสมที่สุดครับ
เสนอว่าการ
อ๋อน่าจะเหมาะสมที่สุดนะฮะ
ค่ะท่านรัฐมนตรีอาคมอืม
นะครับอีกเรื่องหนึ่ง แว่วๆว่าจะมีการตรวจสอบ การ
ส่งรายได้เข้ารัฐของ East Water ย้อนหลัง
ส่งรายได้เข้ารัฐในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมาย้อนหลังกระบวนการตรงนั้นจะคิกออฟโดยใครอะไรอย่างไรครับ
ครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่โดยตรงของกรมธนารักษ์ด้วยนะครับ
ค่ะ
เรื่องการตรวจสอบก็เหมือนกับการตรวจสอบภาษีของกรมจัดเก็บภาษีนะครับแบบเดียวกัน ว่าตรวจสอบความถูกต้องว่าที่ผ่านมาเนี่ย
ห้า
มีการส่งรายได้ถูกต้องหรือไม่อย่างไรครับ
อ๋อครับครับครับเป็นการเอาคืนหรือเปล่าเนี่ยคุณประภาส
อืม <laughs>
อ๋อไม่ไม่ครับอันนี้อันนี้ยังไม่ถึงขนาดที่จะต้องดำเนินการนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดว่ามันมีข้อเท็จจริงอะไรที่ไม่ถูกต้องก็เป็นหน้าที่ตามกฎหมายนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะเอาคืนหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ
โอเค
ผมว่าตามกฎหมายเท่านั้นไม่มีส่วนได้เสียอะไรทั้งสิ้นครับ
โอเค โอเค อยากจะมีคำตอบเช่นกันทำไมเกือบเกือบสามสิบปีที่ผ่านมาจ่ายแค่ห้าร้อยกว่าล้านแต่พอมีการแข่งขันสามารถจ่ายเสนอจ่ายได้ต้อง สองหมื่นสี่พัน ล้านต้องหาคำตอบตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับอันนั้นก็จะเป็นเหตุผลทางธุรกิจของผู้ที่ดำเนินการมากกว่าครับว่าเขาสามารถดำเนินการได้และเสนอผลประโยชน์ให้แก่รัฐได้ครับ
โอเค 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 เอาละครับเอาละครับ
เอาละค่ะกราบขอบพระคุณนะคะ
กราบขอบพระคุณมากครับ คุณประภาสครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอธิบดีกรมธนารักษ์นะคะ
ครับ สวัสดีครับ
คุณประภาสคงเอียดนะคะ เรื่องนี้ก็ต้องรอดูเห็นว่าจะตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงภายใน เจ็ด วันน่าจะรู้คำตอบแล้วเดี๋ยวต้องรอดูกันอีกทีว่าแล้วจะเซ็นสัญญาเมื่อไหร่ช็อตนั้นแหละต้องสำคัญทีเดียว
มันจริงๆ ผมสั่งให้ระดับหัวหน้างาน work from home
อืม
ไม่เข้างานที่จุดๆๆ เพื่อให้ไม่มีคนที่ให้ข้อมูลได้
อืม
ผมสั่งการให้ล็อกประตูสถานีสูบอาคารไฟฟ้าทั้งหมดด้วยครับ
ค่ะ
มันดีเหมือนกัน เอ้า
อืม
อะไรคือเบื้องหลังความกล้าหาญชาญชัยของ East Water
ค่ะ
เบื้องหลังความกล้าหาญชาญชัยนั้นคืออะไร และที่สำคัญที่สุดก็คือใคร
อืม ค่ะใคร
โอเค
อยากรู้เหมือนกันว่าใครอย่างไรนะคะ